สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับผมวันนี้ก็มาในช่วงของเทคนิคฮอนนะครับเทคนิคฮอนวันนี้ก็มาอย่างชื่อคลิปนะครับ ขวานหยุด skill อ่ะจะหยุด skill ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่ามันจะหยุด skill ได้ ยังไงเนาะโอเค ไปลุยกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่เอาไว้อธิบายสั้นๆนะครับ แต่บางคนอาจจะรู้แล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับมาเราไปดูกันว่าขวานนั้นจะหยุด skill ได้ยังไงนะครับผมจะเสกเซเรียตออกมานะครับ โอเค คนที่ผมจะมาหยุดด้วยก็คือเซเรียตนะครับผมเป็น skill ที่เอาไว้หยุดเซเรียตโดยเฉพาะเลยขวานอันนี้นะครับ เราสมมติว่าผมจะสาธิตให้ง่ายๆก่อนเร็วๆรวดเร็วร้อนแรง จะหยุด skill ของเซเรียตนะครับก็คือ skill สองของเซเรียตนะครับก็คือการปาต้นไม้นะครับ นี่นะครับ สมมติว่า มันต้องเคยเจอแหละครับ อย่างสมมติว่าเซเรียตนั้นเขาจะเอาต้นเราเดินหนีมาเซเรียตปั๊บปาต้นไม้ต้องการจะฆ่าเราคิดภาพออกไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเขาตามเราทันนะครับ เขาก็จะสามารถปาอ่า skill ปุ๊บอย่างนี้ เห็นไหมครับทำให้เราติด stun เราก็จะโดนตีปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งแล้วสามารถที่จะลดตายได้เลยอะคือแบบถ้าเกิดโดน combo มันอะอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะมาหยุด skill ของมันได้ง่าย ๆ ก็คือด้วยขวานอันเดียวนะครับ ทุกคนอาจจะมองข้ามไปเนาะผมว่าอาจบางมีหลายคนเลยอาจจะมองข้าม มันเป็นเทคนิคฮอนที่ผมอยากจะเสนอให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับโอเค สมมติว่าเซเรียตนั้นต้องการที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจะฆ่าเราเขาก็ต้องปา skill ดักหน้าเราปุ๊บแล้วก็เดินมาดักหน้าเราแบบนี้ วิธีง่ายครับ เราปาต้นไม้แม่งเลย ฟับ เสียดก็จะไม่มีต้นไม้ที่จะเอาไว้ฆ่าเรานะครับง่ายมากเลยดูกันอีกทีนะครับผม โอเค เซียดนั้นสมมติเราเราตี creep อยู่เซียดปาต้นไม้มาปุ๊บเขาก็มันก็ต้องเดินมาที่จะฆ่าเราถูกไหมครับเราก็เอ้ยจะโดนแล้วจะโดนแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ปาต้นไม้ตัดทิ้งไปเลยครับฟึบ จบปัญหาในการไล่ฆ่าของเซียดนะครับอย่าลืมนะใช้ประโยชน์จากมันด้วยอย่าหลงอย่าลืมล่ะโอเคหรือในกรณีที่มันจะหนี เออเราเราเราจะมา gank จากป่าแล้วมันปาต้นไม้มามันกะจะหนีเราปุ๊บมันเดินหนีเราวิ่งไปต้นไม้ก่อนเลยไม่ต้องไปสนใจคนวิ่งไปต้นไม้ก่อนเลยตัดก่อนเลยอันดับแรกสับ นี่ แต่อย่าผิดพลาดนะนี่เห็นไหมผิดพลาดแล้วถ้าเกิดตัดพลาดนี่คือจบเลยตัดไปฟึบมันก็จะไม่สามารถหนีได้นะครับโอเคตามนี้เรามาจากเลนกลางเราจะมาแก๊งมันมันปาต้นไม้มาต้องการแบบเอ้ยมาแล้วว่ะหนีเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปาต้นไม้มาปั๊บมันก็หนีเราไม่ต้องไปสนใจคนก่อนเลยเราสนใจต้นไม้ก่อนเลยไปปึ๊บนี่เลยแล้วค่อยไล่ฆ่ามันนะครับปั๊บ ตามนั้นนะครับอย่าลืมล่ะใช้ขวานให้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับผม ดูกันอีกทีแต่มือต้องไวนะไปฝึกกันอ่าเป็นเทคนิคที่ไปฝึกกันน่ะอยากให้ไปฝึกกันเพราะว่านินจานี่ก็เป็นตัวป่วนอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนก็เกลียดมันเหมือนกันนะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เกลียดมัน โอเคครับเราไปดูกันอีกที ก็คือสมมติว่าเขาจะปาฆ่าเราปุ๊บเขาก็ต้องเดินมาเพื่อจะฆ่าเราใช่ไหมครับเขาต้องเดินนำมาปั๊บเราไม่ต้องหนีเขาเราปาต้นไม้ไปเลยแล้วเดินก็สวนทางก็ได้ครับเขาก็จะวิ่งช้าและจะไม่สามารถฆ่าเราได้นะครับโอเคหรือจะหนีถ้ามันจะหนีมันต้องปาปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นเราไม่ต้องไปสนใจคนเราปาต้นไม้ก่อนแล้วก็ค่อยล่าไล่ไล่ฆ่าเขาทีหลังนะครับปึ้งตามนั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดึงต้นไม้กลับไปทำให้เราติดสถานะสตันได้นะครับตามนั้น โอเคครับยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นฮีโร่ตัวไหนอยากให้เป็นเทคนิคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ติชมหรืออยากจะแบบพี่มีเทคนิคนั้นเทคนิคนี้แนะนำแนะนำได้นะครับโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากเข้า clan ใครอยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์ในแฟนเพจได้เลยนะครับอ่าลิงก์ลิงก์ Facebook อยู่ข้างล่างใต้คลิปนะครับกดเพิ่มเติมแล้วก็ดูได้โอเคครับ โชคดีครับ Thank you for watching ครับบ๊ายบายซิกแลตไปแล้วโชคดีครับไปแล้ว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 